ข้อ 20 เขาบอกว่ามีการแบ่งออกมีการแบ่งหุ้นกันเนี่ยนะคะทั้งหมดอยู่3คนด้วยกันนะคะข้อ 20 แบ่งหุ้นอยู่ทั้งหมด3คน นะคะ ปรากฏว่ามีใครมั่ง อาจารย์เขียนชื่อย่อแล้วกันนะคะมีพงษ์ มีพันทางแล้วก็อะไรคะ พงเทพโอเคพงเหมือนกันนะคะ ของใครของมันนะคะ หุ้นมีทั้งหมด ABC 40 หุ้น ใครได้เนี่ย พงพันได้เท่ากับ 40% พันทางได้เท่ากับ
15,000 หุ้น
อ๋อนี่ไม่เป็นเซนกลายเป็น 15,000 หุ้นอันนี้จะกลายเป็นหุ้นไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังไงต่อ พงเทพนะคะอันนี้คือพงเทพ พงเทพได้มากกว่า พงพันธ์พงเทพได้มากกว่าพงพันธ์อยู่ 25% แสดงว่าพงเทพได้เป็น 1.25 มากกว่ากัน 25% ของพงพันธ์ของ 40% นะคะ ของ 40% ก็จะได้กลายเป็น 50% สิ่งที่ได้มันต้องแปลคำพูดภาษา ไทยให้เป็นภาษาคณิตศาสตร์ให้ได้ว่าคุณมากกว่ากันอยู่ 25% หมายความว่าไงก็คือ 1.25 ของอะไรของพงเทพก็คือ 40 เอา 4 ไปคูณนี่ก็ 2 ตัวใช่ไหมคะ4 2 8 4 4 เป็น 5 เป็น 50% เขาถามว่ายังไงคะ อยากทราบว่าพงเทพมีหุ้น ทั้งหมดจำนวนกี่หุ้น อยากทราบว่าพงเทพมีหุ้นทั้งหมดจำนวนกี่หุ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสนใจคือจำนวนหุ้นของคนพงเทพถูกไหม พงเทพ แล้วทำยังไงเอ่ย เอาอย่างนี้ได้ไหม total ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น 100% ถูกไหมคะ total ทั้งหมดเป็น 100% อันนี้เป็น 50 อันนี้เป็น 40 มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย 40 บวก 50 เป็นคือ 90 ใช่ไหมคะมันเหลือแค่ 10% เพราะฉะนั้น คนนี้ก็คือ 10% นะคะพันทางก็จะกลายเป็นแค่ 10% ในเมื่อพันทาง 10% เนี่ยเพราะฉะนั้น 10% ก็มีมูลค่าเท่ากับ 15,000 เอาตัวนี้เป็นตัวเทียบเลยค่ะ เพราะฉะนั้น 10% เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ 15,000 นะคะ 15,000 หุ้นเขาต้องการเอาหุ้นไว้ทางหุ้นไว้ทางขวามือแต่เขาต้องการหาของพงเทพถูกไหมต้องการพงเทพพงเทพคือ 50% จะมีหุ้นเท่าไหร่ก็คือ 5 เท่าถูกไหมคะเอา 5 คูณ 5 5 25 5 1 5 6 7 นะคะก็จะกลายเป็นเท่านี้ หุ้นนะคะข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อ 3 นะคะ